สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูเครื่องตัวใหม่ครับ ซื้อมาอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ เอามาใช้กับแผง สองร้อยสิบหก วัตต์ ที่เราซื้อมาจาก Shopee ครับ สี่แผงครับ ก็เป็นตัวเดิมครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ รุ่นเดิมครับ ก็เมื่อคืนนะครับ ฝนตกอย่างหนักเลยครับ ฝนเป็นแบบลักษณะพายุฤดูร้อนครับ ตกตอนประมาณเที่ยงคืนนะครับ ไม่ได้เก็บเครื่องนะครับ แล้วก็เปียกหมดเลยครับ เครื่อง ฝนสาดเข้ามาครับ ทุกอย่างเปียกหมดครับ ก็นอนอยู่ก็เลยไม่ไม่ได้ลงมาเอาครับ เอาไม่ทันเลยครับ มาแรงลมแรงก็ไม่กล้าลงมานะครับ ลมมันแรงครับ ก็เปียกหมดครับ ถือว่าก็ยังใช้งานได้ครับ ก็กันฝนได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ เครื่องรุ่นนี้ ประกันต่อก็ไม่มีอะไรครับ เบรกเกอร์ตัวเดียวครับ ไม่ได้มีตัวกันฟ้ากันอะไรครับ แต่ถ้าฟ้าแรงๆเนี่ยน่าถอดตัวนี้ครับ ตัวขั้วไอ้ขั้วต่อโซลาร์เซลล์มันเนี่ย ถอดออกดีกว่านะครับ เบรกเกอร์บางทีนะครับ กระโดดได้นะครับ ไฟ มันจะพังครับ โดนฝนไม่เป็นไรครับ แต่ฟ้าผ่าเนี่ยไม่น่าจะเหลือครับ แต่ก็มีฟ้าอยู่ครับ แต่ไม่แรงมาก ก็เลยไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงครับ มาดูว่ารันอยู่กี่วัตต์นะครับ ตอนรันอยู่ห้าร้อยวัตต์นะครับ ตอนนี้ ก็จะบ่ายโมงแล้วครับ ก็แดดดีนะครับ ช่วงนี้ แต่มันจะเป็นแดดที่มีเมฆนะครับ จะบางจังหวะเขาจะเข้าเมฆครับ แต่ดีนะครับ เป็นตัว เอ็ม พี พี ที เนี่ย มันจะไหลอยู่ครับ แต่มันจะไหลเบาครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบว่า พวกตัวที่เป็นแปลงถ่านครับ น้ำก็จะดับไปเลยครับนะครับ ตากฝนนะครับ ทั้งคืนเลยครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงเช้าครับ ตกน้ำด้วยครับ ตกจนน้ำ น้ำเยอะเลยครับ ตก ก็ไม่ถึงกระท่วมครับ แต่ว่าน้ำนองอยู่ครับ เครื่องก็ตากฝนทั้งคืนเลยครับ ไอ้กล่องตัว control มันเนี่ยตากฝนด้วยครับ ตื่นเช้ามาดูเนี่ยเปียกซกเลยครับ แต่ก็ไม่พังครับ ก็ของ Handuro ครับ ก็จะมาตรฐานดีหน่อยครับ ยี่ห้อนี้ครับ ก็แนะนำเลยนะครับว่าใครที่อยู่แบบว่าที่สวนที่อะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีก็ไม่ต้องเก็บก็ได้ครับแต่ว่าก็บังให้มันหน่อยครับ แต่ทีนี้ก็คือบังอยู่นะครับเมื่อคืนแต่ว่ามันมันลมแรงครับมันปลิวออกหมดเลยครับ จะทำเป็นแบบสังกะสีบังสังกะสีครอบไว้ครับสังกะสีเปิดหมดเลยครับ เปียกหมดเลยครับ ก็ควรจะทำที่บังฝนให้มันหน่อยก็จะดีครับอย่าให้มันตากฝนมากครับ แต่มันจะกันน้ำหน่อยนึงอยู่นะครับ นี่ครับลมกระทันหันครับมันจะร่มๆแดดๆนะครับช่วงนี้มันเมฆครับ เป็นอากาศร้อนชื้นฝนตกบางทีก็พายุฤดูร้อนก็เข้านะครับ เข้าตอนกลางคืนก็เก็บไม่ทันนะครับเครื่อง ก็ปล่อยตากฝนไปเลยครับ สรุปไม่พังนะครับ ดูดีกว่าครับตอนมันล่มนี่น้ำไหลไหมครับ ลมก็ล่มแบบบางทีก็เข้าไปเลยนะครับมันจะไม่แบบค่อยๆล่มด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเมฆก้อนใหญ่ๆครับ บุบเข้าไปเลยครับ โอ้อันนี้ล่มระดับว่าน้ำไม่ไหลนะครับ แต่เครื่องยังมีเสียงอยู่นะครับ เครื่องยังมีเสียงร้องอยู่นะครับแต่ว่า น้ำไม่ไหลเลยนะครับนี่ครับปลายท่อมันครับ คือมันล่มจนมืดเลยครับอย่างนี้ เมฆก้อนใหญ่นะครับเมฆก้อนสีดำมันก็จะ หยุดเลยนะครับ แต่เครื่องก็ยังรันอยู่นะครับ เครื่องยังหมุนอยู่ครับหมุนอยู่นิดนึงครับแต่ว่ามันไม่พอดึงน้ำขึ้นมา ก็ พามาดูนะครับวันนี้ว่า เครื่องรุ่นนี้นะครับ ข้อดีของมันเลยนะครับคือ ตากฝนได้นะครับ พอตากฝนได้ครับ ใครใช้ตามไร่ตามสวนครับทิ้งไว้มันก็ เผื่อจังหวะเราเก็บไม่ทันนะครับมันก็ไม่ถึงกับพังครับ แดดกำลังมาครับ นี่ครับ โอ้โหรันเครื่องวิ่งครับ ไปดูนะครับตอนแดดมันจะเป็นยังไงครับ เมื่อกี้ล่มเลยครับไม่ไหลเลยครับมันล่มเป็นเมฆก้อนใหญ่ครับ พอมีแสงแล้วดูน้ำกันดีกว่าครับประมาณห้าร้อยวัตต์ครับ แผงรันอยู่ประมาณห้าร้อยวัตต์ ดูแบบน้ำ ดูใหม่ครับ ตอนนี้ไหลแล้วครับแดดออกออกจากเมฆมาแล้วครับ นี่ครับ ก็ไหลเต็มท่อดีครับ อันนี้ลดจากลดจากหน้าปั๊มเลยนะครับ นิ้วหนึ่ง ใส่เป็นตัวลดไปเลยนะครับ จากหน้าปั๊มนิ้วหนึ่ง ก็ไหลดีอยู่ครับ วันนี้ก็ไม่ต้องลดสวนนะครับ เมื่อคืนฝนตกหนัก ก็เลยมาปล่อยทิ้งลงบ่อไว้นะครับ ก็ได้น้ำเยอะแล้วครับ น้ำในบ่อ เกือบแห้งแล้วนะครับ เมื่อคืนมีฝนตกมาแล้วก็เปิดตัวนี้ลงไปอีกนะครับ พอให้ปลามได้ไข่ครับ ฝนตกนี้เดี๋ยวปลาก็ได้น่าจะ ได้ไข่กันบ้างนะครับ เริ่มแล้งไม่ตกนานมากเลยครับ ฝนเนี่ย เพิ่งมาเริ่มตกนะครับ ก็ไหลดีครับ เวลาแดดแรงๆครับ ประมาณห้าร้อยวัตต์ครับ ไหลเท่านี้ เครื่องรันประมาณห้าร้อยวัตต์ ครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ